เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุรินทร์แจ้งข่าวดีชาวนาประกันรายได้ข้าวงวดที่เก้า เตรียมอัพสมุดด่วนนายจุรินทร์แจ้งข่าวดีชาวนาประกันรายได้ข้าวงวดที่เก้าข้าวเปลือกเจ้ารับส่วนต่างสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่ง บาทต่อครัวเรือนส่วนข้าวเหนียวราคาดีต่อเนื่อง และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยถึงการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสี่นะคะโดยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก งวดที่เก้านะคะสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคมมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสามจุดสองหนึ่ง บาท สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่เกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดแปด บาทนะคะ สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบแปดจุดหนึ่งเก้า บาท สี่ ข้าวเปลือกเจ้าเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปดจุดแปดสาม บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า บาทนะคะสำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่เก้านะคะ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยตันละ เจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ดเก้า บาทได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์หก บาท สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยตันละ ห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองสอง บาทได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ แปดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าสอง บาท สาม ข้าวเปลือกปทุมธานีชดเชยตันละ สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง บาทได้รับการชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ แปดพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดสองห้า บาท สี่ ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยตันละ ห้าร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด บาทได้รับการชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทและ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวสูงกว่าราคาเป้าหมายที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจึงไม่มีการชดเชยส่วนต่างในงวดนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะธกสจะโอนเงินให้กับเกษตรกรภายในสามวันทำการหรือภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ซึ่งมีเกษตรกรได้รับการชดเชยตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรในงวดนี้นะคะ ห้าหมื่นแปดพันแปดสิบสอง ครัวเรือนและธกสได้จ่ายส่วนต่างให้กับเกษตรกรในงวดที่ หนึ่งถึงแปด แล้วสำหรับเกษตรกรที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวภายในวันที่ สอง ธันวาคมจำนวน สอง จุดสี่หนึ่งหก ล้านครัวเรือน โดยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่สี่นะคะ ได้ประกันราคาข้าวเปลือก ห้า ชนิด ที่ระดับความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่เกิน สิบสี่ ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน สามสิบ ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่เกิน สิบหก ตันนะคะ อัปเดตข่าวดีจุรินทร์แจ้งข่าวดีชาวนาประกันรายได้ข้าวงวดที่เก้า ข้าวเปลือกเจ้ารับสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อครัวเรือนนะคะ